นี่น่ารักแล้ว ถ้าแบบจะตลก
แต่ว่าถ้าไหนน่ารักอันไหนน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวต้องถามคนดูทางบ้านเขามีน่ารักไหมครับ
นี่ ไปเถอะ ขอบคุณนะขอบคุณนะเอาโหสิกรรมให้กันแล้วกันเนาะ <laughs> คือจะบอกเลยนะว่าคู่อื่นเขาก็จะมีความเหนียมอายเขาก็จะขากันแบบว่าแบบเหนียมอาย
พี่อายขายไม่ทันเลยพี่พี่อายขายไม่ทันเลยพี่
นะรักไม่รู้ภาษาอะไร แต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้
วันนี้ก็คือมาถ่าย live นะคะของต้าห์อู๋กับออฟโรดนะคะ ก็คือ Request มาอยากได้เป็นต้าห์อู๋กับออฟโรดนะคะ ทางกังนัมนะคะ ก็จัดให้นะคะ
ต้าห์อู๋ออฟโรดคือรักไม่รู้ภาษาแต่ว่าวันนี้คือแบบแฟนๆน่าจะแบบสนุกกันแน่ๆ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราก็กลับมาเจอคุณหมอลิซ่าแล้วนะคะ
ใช่กับ YouTube GangnamClinic เหมือนเดิมนะจ๊ะ
หลังจากที่คุณหมอยุ่งวุ่นวายไปช่วงนี้
ใช่
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณหมอ
วันนี้ก็คือมาถ่าย live นะคะของต้าห์อู๋กับออฟโรดนะคะ
เรามา live เบื้องหลังศิลปินอีกแล้ว
ใช่ก็คือหลังจากที่ครั้งนั้นนะคะ ก็มีพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ลูกค้าทุกคนนะคะ ก็คือ Request มาอยากได้เป็นต้าห์อู๋กับออฟโรดนะคะ ทางกังนัมนะคะ ก็จัดให้นะคะ ก็คืออยากให้ใครมาก็โหวตกันมาละกันนะคะ อาจจะไม่ได้ทุกเดือนขนาดนั้น อาจจะแบบเหลื่อมล้ำอะไร เพราะว่าอยู่ที่คิวศิลปินด้วย
อัปเดตชีวิตหมอลิซ่าหน่อยตอนนี้เห็นบอกว่าคุณหมอไปเรียนอะไรมา
ใช่พอดีช่วงนี้หมอยุ่งๆนิดนึงก็คือไปสมัครเรียนต่อเป็นแพทย์ประจำบ้าน เพื่อที่จะได้เป็นแพทย์เฉพาะทางตจวิทยาบอร์ดอีกบอร์ดหนึ่งก็คือวุฒิบัตรอะค่ะเป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนังจริงๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแบบต้อง congrats เราไหมคะว่าแบบเดี๋ยวจะต้องไปเรียนอะไรอย่างงี้กลัวแบบว่าเพื่อนๆจะไม่มีแบบว่าได้เห็นคุณหมอช่วงหนึ่งไหมคะ
ใช่ สักแค่ 3-4 ปีเองแค่ 3-4 ปีเอง
นานหนูรู้สึกว่านานไป คือรู้สึกว่าแบบว่าทุกครั้งที่แบบว่าเราได้คิวศิลปินมาเราจะลุ้นตลอดเลยว่าแบบใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หมออะไรอย่างงี้แล้วจะบอกว่าแบบขอบคุณพี่หมอมากแทนชาวด้อมสาววายว่าแบบพี่หมอแบบเชิญทุกๆคนมาแล้วเรียกได้ว่าคนที่จะมาต้องยังไงคะมาร่วมกับทาง GangnamClinic
ใช่ต้องเป็นคนที่ลูกค้า GangnamClinic รักค่ะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงคะวันนี้เราภาพรวมเราจะเป็นอะไรยังไง
ต้าห์อู๋ออฟโรดคือรักไม่รู้ภาษาแต่ว่าวันนี้คือแบบแฟนๆน่าจะแบบสนุกกันแน่ๆอะไรอย่างงี้พี่หมอคาดหวังยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ไม่คาดหวังยังไงเลยก็คืออยากให้ทางลูกค้ามีความสุขในค่ำคืนนี้นะคะแล้วก็ได้ฟินจิกหมอนอะไรกันไปแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้ว
แน่นอนแต่ว่าคือแบบว่าเรื่องของบริการเนี่ยรับรองว่าแบบแฟนๆจะได้แบบแฟนๆของน้องต้าห์อู๋ออฟโรดบางคนเนี่ยคือแบบว่าส่งข้อความมาแบบเคยใช้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ส่วนใครที่แบบยังไม่เคยใช้มาใช้กันนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ
ใช่ใครที่ใช้แล้วนะคะก็สามารถที่จะอุดหนุนกันได้อีกนะคะ
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราน่าจะได้ดูแล้วว่าแบบต้าห์อู๋ออฟโรดจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะยังไงก็ฝาก GangnamClinic ไว้ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะรักไม่รู้ภาษาอะไร แต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้ รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันอ่านหนังสือแค่เรานั้นรู้กันสองคนโอเคได้ครับ
<laughs>
เฮ้ยจริงเหรอ
มันค่อยๆเอียงไปเรื่อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันใน live นะคะ น้องต้าห์อู๋กับน้องออฟโรดนะคะ
เจอกันครับ
เจอกันค่ะ
Hi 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 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ อยู่กับ GangnamClinic กับสไปซ์สปอนเซอร์เจ้าหญิงแห่งวงการค่ะ
จริง
หลับทับกังนัม ผมตั้งใจกำลังจะเข้าสู่ช่วง
กินกัดเข้าไปคำเดียวคือเขาไม่แต่งหน้าแล้ว มั่นใจเพราะว่ามันมีเคยมีมีมอยู่ครับ ไอ้นี่น่ารักแล้ว ไอ้นี่น่ารักแล้ว ถ้าแบบเนี้ยจะตลก
เออแต่ว่าถ้าไหนน่ารักอันไหนน่ารักอ่าน่ารัก
เดี๋ยวต้องถามคนดูทางบ้านคอมเมนต์
มองไปที่กล้องมองไปที่กล้องได้เลยนะ
น่ารักไหมครับ
นี่
น่ารักไหมครับ
นี่ ภาพรวมวันนี้คือสลวนจิตสลวนใจโดนช็อตเห็นไหมล่ะเนี่ยขนาดสัมภาษณ์ชันนะมีเสียงมาจากข้างหลังด้วยล่ะเธอคือจะบอกวันนี้สนุกมากนะคะ ก็คือได้เจอกับน้องๆนะคะ ตั้งแต่แบบสมัยแบบแต่ก่อนจนมาถึงตอนนี้คือเติบโตเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์มีแบบมีเขี้ยวมีเล็บนะคะเรียกได้ว่าเก่ง เรียกว่าตองอูในวงการนี้ได้แล้วเป็นดูมันสิดูมันสองคนสิอย่างนี้คือภาพรวมวันนี้ขอบคุณมากแฟนคลับได้ข่าวว่าวันนี้แบบคอมเมนต์กันเยอะมากนะคะทั้ง inter fan นะคะ thank you so much จริง ๆ แล้วก็แม่ ๆ ไทยคือทำ engage ได้ดีมาก แต่อย่าลืมนะคะ ใครที่แบบยังไม่เคยทดลองใช้มาใช้กันเถอะจริง ๆ เหมือนที่ต้าห์อู๋ออฟโรดบอกว่าอย่านอนหลับทับสิทธิ์ตัวเองคุณมีสิทธิ์นะคะในการที่จะมาทดลองใช้ฟรีหนึ่งครั้งก็มาทดลองใช้ได้เลยนะคะ รวมถึงวันนี้กิจกรรมก็ได้ทำนะคะ เกม วางไว้ 2 เกมได้ทำ1นะคะ เพราะเวลาไม่พอนะคะ
มันสรวนเนาะ
ว่ามันจะรวนนิดหน่อยนะคะแล้วก็แบบตอนแรกจะเล่นคำต้องห้าม3คำก็ได้เล่น2คำนะคะคำถามที่จะถาม20อันก็ได้ถาม3รอบนะคะถือว่าฉันเข้าใจแล้วว่าด้อมนี้ต้าห์อู๋ออฟโรดน่าจะสนุกแบบนี้ดูสิแค่แบบตอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเถอะ ขอบคุณนะขอบคุณนะเอาโหสิกรรมให้กันแล้วกันเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปเถอะ
สำหรับวันนี้นะครับสไปซ์นะเจ้าหญิงแห่งวงการแฟนดอมนะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ใช่ป่ะผมพูดถูก
ใช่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 เก่งมาก
คือเขาทำพิธีกรป่ะ
คือความจริงมันทำได้เชื่อเหอะมันเก่งอีพวกเนี้ยมันเก่งเคี้ยวเล็บมันสูง
มันต่างจากคู่อื่นยังไงทุกคู่นี้
คือจะบอกเลยนะว่าคู่อื่นเขาก็จะมีความเหนียมอายเขาก็จะขากันแบบว่าแบบเหนียมอายมองแม่มองแม่
แล้วคู่นี้ล่ะ
โอ้โห
สมัยนี้อายขายไม่ทันเลยพี่นี้อายขายไม่ทันเลยพี่ นี้อายขายไม่ทันเลยพี่
ถูกไหมล่ะมันต้องกล้ามันต้องกล้าถูกไหมล่ะมันต้องกล้ามันต้องกล้าถูกไหมล่ะอันนี้อะไร
อะไรครับผมเอออย่างเดียว
ใส่ตบมุก
ใส่ตบมุกน้องน่ารักน้องน่ารักน้องน่ารักก็ คาดว่าแบบเดี๋ยวฉันมีเข้าตึกเดี๋ยวฉันจะไป
ตึกไหนครับตึกไอ้นี้หรือเปล่าตึก
เดี๋ยวจะตึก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 
ตึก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 
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็คือสนุกสนานมากจริงๆนะคะน้องต้าห์อู๋น้องออฟโรดเนี่ยก็คือน่ารักคนที่ลูกค้าเลือกมาก็คือน่ารักทุกคนเลยนะคะก็ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้ารักใครก็ลองเมนลองคอมเมนต์อะไรกันมานะคะว่าอยากเจอใครอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าทางนั้นนะเขาให้คิวศิลปินนะคะก็ไม่ลังเลเลยที่จะให้มา live เราก็สร้างสีสันให้กับทางลูกค้า GangnamClinic ทุกท่านค่ะก็สำหรับYouTube GangnamClinic วันนี้นะคะก็ได้พาลูกค้านะคะมาดูเบื้องหลังการ live นะคะของน้องต้าห์อู๋น้องออฟโรดนะคะครั้งหน้าจะพาไปไหนจะติดตามคลิปดีๆอะไรนะคะก็ติดตามกันนะคะทางช่อง YouTube GangnamClinic นะคะทุกคน
รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน